วิธีทำขิงดองสูตรโบราณสีสวยแบบธรรมชาติ อันดับแรกขิงที่ใช้จะต้องเป็นขิงอ่อน แบ่งขิงออกเป็นชิ้นๆ จากนั้นใช้ช้อนขูดเอาเปลือกออกให้หมด นำไปแช่ในน้ำสะอาดผสมกับเกลือ แล้วล้างให้สะอาดอีกครั้ง นำภาชนะใส่น้ำผสมเกลือทิ้งไว้ จากนั้นหั่นขิงเป็นแว่นๆ ไม่หนาหรือบางจนเกินไป หั่นเสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปผสม เพื่อให้ขิงมีสีชมพูมากขึ้น แช่ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเพื่อไล่ความเผ็ดของขิงให้จางลงต่อไปก็มาทำน้ำดองกัน เริ่มจากใส่น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า เกลือป่น คนให้น้ำตาลละลาย เปิดไฟต้มจนเดือด ปิดไฟพักทิ้งไว้ให้เย็นลง เมื่อแช่น้ำเกลือครบชั่วโมงแล้วให้นำมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ตัดขิงใส่ขวดโหล บีบมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำดองที่ทำไว้ หมักทิ้งไว้นอกตู้เย็นเป็นเวลาสองวัน เท่านี้ก็จะได้ขิงดองไว้กินแก้เลี่ยนแล้วจ้า